รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมลงพื้นที่ติดตามผลการตรวจยึดพื้นที่ป่าน้ำหนาวหลังชุดพยัคฆ์ไพรและศูนย์ประสานการปฏิบัติที่สี่กองในการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรสวนรื่นฤดีสนธิกำลังกว่าหนึ่งร้อยนายเปิดปฏิบัติการทวงคืนผืนป่าภายใต้ยุทธศาสตร์ป่าสักยั่งยืนเพื่อยึดคืนพื้นที่ป่าต้นน้ำลำธารที่ถูกนายทุนบุกรุกสร้างบ้านพักตากอากาศและทำสวนยางพาราพลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนายธีรพัฒน์ประยุนสิทธิ์อธิบดีกรมป่าไม้พร้อมคณะลงพื้นที่อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อฟังการบรรยายสรุปถึงปัญหาและอุปสรรคในการปฏิบัติงานในการเข้าตรวจยึดพื้นที่ป่าสงวนในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ณศูนย์วนศาสตร์ชุมชนภูฟ้าตำบลหลักด่านอำเภอน้ำหนาวหลังชุดพยัคฆ์ไพรและเจ้าที่จากศูนย์ประสานการปฏิบัติที่สี่กองในการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรสวนรื่นฤดีทหารจากกองพลทหารม้าที่หนึ่งเจ้าที่ตำรวจและเจ้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอน้ำหนาวสนที่กำลังกว่าหนึ่งร้อยนายเปิดปฏิบัติการทวงคืนผืนป่าภายใต้ยุทธการป่าสักยั่งยืนเพื่อยึดคืนพื้นที่ป่าต้นน้ำลำธารที่ถูกนายทุนบุกรุกสร้างบ้านพักตากอากาศและทำสวนยางพาราในเขตอำเภอน้ำหนาวและอำเภอลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งผลการปฏิบัติการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึงวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เจ้าหน้าที่สามารถตรวจยึดพื้นที่ที่ถูกนายทุนบุกรุกได้จำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่ได้ผู้ต้องหาซึ่งส่วนใหญ่รับเป็นเพียงผู้ดูแลจำนวน สิบเจ็ด คนพร้อมของกลางเป็นไม้แปรรูป สามร้อยแปดสิบแปด แผ่นเขาเลียงผาอาวุธปืนและเลื่อยยนต์รวม ห้าสิบสี่ คดีสร้างความเสียหายแก่ภาครัฐกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังตรวจพบพื้นที่ที่ถูกนายทุนบุกรุกเพิ่มเติมใหม่และออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบอีกจำนวนกว่าหมื่นไร่ซึ่งเจ้าหน้าที่จะทำการตรวจยึดจับกุมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปพลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณกล่าวหลังขึ้นเฮลิคอปเตอร์บินสำรวจและเข้าพื้นที่ที่ถูกตรวจยึดดำเนินคดีแล้วและยังไม่ได้เข้าทำการตรวจยึดดำเนินคดีที่หมู่หกบ้านดงเคราะห์ตำบลวังกวางอำเภอน้ำหนาวเนื้อที่กว่า สามพัน ไร่ซึ่งเป็นพื้นที่ป่า สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ที่ถูกนายทุนบุกรุกปลูกสวนยางพาราเพื่อเตรียมการตัดโค่นต้นยางพาราทิ้งต่อไป